ครับเพื่อนๆครับ มื้อนี้มาเบิ่งอันอีกอาชีพหนึ่งครับ ที่เพิ่นอันขึ้นเสาครับ เสาอากาศวิทยุครับผม นี่นะครับผม ทีมงานเราครับ สิเบิ่งเพิ่นขึ้นเสาครับมื้อนี้ครับ เราชวนขึ้นนำอยู่ครับ บ่กล้าครับผม ขึ้นสุดเลยเนาะหัวหน้าเนาะ
นี่แหละครับผม เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งเนาะครับเนาะ ที่เพิ่นขึ้นแบบสูงๆครับ เสี่ยงๆครับผม อันตรายครับเพื่อนๆครับ แต่ว่าต้องมีคนใจกล้าครับผม จั่งสิเฮ็ดได้งานแบบนี้เนาะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันต้องขึ้นเสาแบบสูงๆครับ แบบคนย้านความสูงนี่ขึ้นบ่ได้ครับผม ความสูงก็ถามลาวว่า ลาวว่า 66 เมตรครับผม ความสูงเสานี้นะครับผม
เสียหลักจมน้ำบึ๊บ ขึ้นเหลี่ยมนี่ นี่เหลี่ยมนี่ เหลี่ยมนี่ไปลงไป มึงกูใส่รองเท้าเข้าไปนะ บ่สุภาพบุรุษ ช่างขาอะไรมัน
ทำเร็วได้เนาะ
ตั้ง
ก็ตั้งว่าไง โอ้ย สุดยอด ความสูง
60 เมตร
มีสูงกว่านี้บ่หัวหน้า
นี่แหละครับ 120 เมตร ฮะ จากเสาลง 120 เมตร
อ๋อ สูงกว่านี้นะ 120 เมตร
แม่น เท่าตัว
สุดยอดอีหลี ต้องบ่ย้านความสูงเนาะครับเนาะ คือข่อยนี่บ่ได้ละข่อยนี่
โอ้ย ย้านอยู่ต่ำๆนี่ล่ะ ขึ้นไป แม่น สูงมันก็บ่ย้านหรอก
มันก็บ่ย้านเนาะ
เออ มันสิเลยความกลัวไปแล้วนะ
มันสิเลยความย้านไป
แม่น ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
อุ้ย
ย้านอยู่แค่ 30 เมตรลงมานี่ล่ะ
มาเบิ่งแล้วติดเสาอากาศครับผมเสาอากาศวิทยุ สูงสุดพุ่นครับเพิ่นขึ้นไปสองคนครับสุดปลายเลยครับผมเพื่อนๆความสูง66 เมตรครับผมความสูงครับ สุดยอดเลยครับผมต้องแบบบ่กลัวความสูงนะครับเพื่อนๆขึ้นได้ แต่คือเฮาเนี่ยโอ้ยบ่ได้แล้วครับความสูงแบบนี้ขาสั่นแหละครับย่างบ่ออกแล้วครับก้าวบ่ได้
นี่แหละครับผมเป็นบรรยากาศด้านบนเนาะครับเนาะเป็นวิวด้านบนเนาะครับผมที่เพิ่นขึ้นและเพิ่นถ่ายลงมาให้เบิ่งเนาะครับเนาะว่าความสูงขนาดใดเนาะครับเนาะมองเห็นตัวจังหวัดมุกดาหารเลยครับผมที่ขึ้นไปสูงๆนี่ครับแล้วก็เห็นอันภูใหญ่เนาะครับเนาะเห็นอันพระพุทธบาทภูมโนรมเนาะครับผมมองเห็นได้แต่ไกลเลยครับเพื่อนๆครับบรรยากาศ
สิ้นภารกิจครับผมเบิ่งเพิ่นต่อเสาอากาศเนาะครับเนาะเสาอากาศคลื่นวิทยุเนาะครับเนาะเพิ่นขึ้นไปกันหลายชั่วโมงอยู่ครับผมแล้วก็ลงมาเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆครับสุดยอดเลยครับผมต้องบ่ย้านความสูงเนาะครับเนาะแล้วก็ต้องใจกล้านำครับจั่งสิขึ้นได้เนาะเพื่อนๆเนาะ
คลิปนี้ก็พามาเบิ่งอันเพิ่นขึ้นเสาเนาะครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกครับมีส่ำนี้แหละครับผมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับผมที่เข้ามาติดตามกันครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม